ง่ายๆค่ะ บอสอ้อมอย่าเพิ่งไป ทำงานยังไม่เสร็จอย่าหนี <laughs> บอสพลก็อย่าหนี บอสลีอามาอีกหนึ่งท่าน แม่จำลองขาเชิญค่ะมา
จ้า
มาแม่เชิญค่ะ
เฮ้ยดูในเด้อนี่
มา
8
ดูไว้แน่ แม่บอก
สต็อป 8 นาทีแล้ว สต็อปเด้อ
เอาง่ายๆเลย เราคนมันโชคดีอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มา ทองคำ 10 วง แหวน 10 วงที่เราได้จากพีทีสกิน เรามอบความโชคดีให้ทุกท่านเลยค่ะ 10 วงค่ะ อ่ะ ลุงจับ จับหนึ่ง ลุงอย่าเพิ่งอ่าน ลุงวางก่อน ลุงใจเย็น อ่ะ บอสจับ จับสอง แล้วจับไม่ยากอ่ะ บอสอ้อมจับสาม อ่ะ ป้ารองจับสี่
แม่อย่าไปจกนะ อันเขาจกแล้ว แม่จกอันใหม่
อ่ะ แม่จกอันใหม่
เอา
สี่ สี่
อ่ะ เอาใหม่ บ่ทันได้จก
สี่ อ่ะ
อ่ะ สี่
อ่ะ จกเลย อ่ะ จับห้า มา พี่เอามา
เอาตัวนั้นให้เขาจก
จับห้า มาจกเลย อ่ะ จับห้า จับหก อ่ะ อ่ะ ใครอยากจก ใครอยากจก
อ่ะ เอาไปเอาก่อน บอส บอส ไปเอาที่เขาจกก่อน
อยากโดนจก
จกแล้วให้เขาเอาไปเลย
อ่ะ มุมนี้จก อ่ะ
อ่ะ ใครจะจก
อยากจก
อ่ะ พี่เหน่งอยากจกนะคะ พี่เหน่งอยากจก
พี่เหน่งอยากจก
เผื่อเจอตัวเองนะคะ
มาเลย พี่เหน่งอย่าดู มา เอามาพี่
ห้ามดู
ห้ามดู อ่ะ จก อ่ะ อ้อนับกี่อันแล้ว
จักอันเนาะ
อ่ะ จก 10 วงจากทีพีสกินบายไมดี้พีทรัชนีนะคะ เอาทีเดียวสอง
ขออีกสองค่ะ ขออีกสอง อ่ะ เก้า
จก
อีกอันนึงค่ะ
อ่ะ ใครจะจก อ่ะ ใครจะจก อ่ะ ลุงจิม ลุงจิมจกไหม อ่ะ จก อยากโดนจก อ่ะ
อ่ะ 10
โอเค
อ่ะ 10 แล้วค่ะ นับแล้วค่ะ ครบค่ะ
อ่า
สต็อป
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 กติกาง่ายๆ
สต็อปแล่น
ใครอยู่ใครได้ ใครไม่อยู่จกใหม่
โอ้
ใครที่ไปหลับฝันดี
เมื่อนอนผู้นั้น
ใครฝันดีวันนี้ บอส แค่ฝันดีนะคะ แต่ใครอยู่โชคดี
รอบดึก รอบดึก
รอบดึก รุ่ง อย่าเพิ่งหนีไปไหน ทำงาน
เอารุ่งมาเอาไหม
ชิดเฝ้าประตูเนี่ย ที่ไปนอนแล้วอย่ามา ชิดเฝ้าประตูไว้
พอชิดก้าวขาไปข้างหนึ่งแล้วเด้อเจ้า
จกลุง
เสียสิทธิ์เด้อ
อ่านเลยค่ะ ใครอยู่มาเอาบัตรตัวเองคืนไปนะคะ
ลุงใบ้ด้วยเด้อ อย่าอ่านชื่อเต็มเด้อ ใบ้ ใบ้ ใบ้
ใบ้ ใบ้ ใบ้ ใบ้
เอาเลยน้องพี่เอาเลยน้องพี่
ชื่อเหมือนฝรั่งเลย
สตอรี่ จิมมี่ เมเด
อ้าวรู้ตัวลุกขึ้นมา
ยัง <laughs> จกเลยจกง่ายๆ
จิมมี่
เอามันเปลี่ยนหัว
เอ้าแล้วค่อยทำไมดูออกเนี่ยโอ้ยโทษทีครับพี่โทษทีครับโทษทีครับ โอ้ถึงว่ามันเหมือนฝรั่ง
ใครโดนอ่านชื่อนะคะ
ถึงว่ามันเหมือนฝรั่งเนาะ
ไปแล้วมารับรางวัลทีหลังนะคะ
โอ้ยมันกลับหัวก็เลยมันคือฝรั่งเนาะ อ่ะจิมมี่เรื่องจริง
หันให้สื่อมวลชนดู
ยังอ้อยัง รับไปเลยก็ได้รับไปเลยก็ได้ค่ะ รับลุงมอบเลยค่ะ
ครับ
ลุงมอบเลย
ยินดีด้วยครับ ดูเด้อมันมีแหวนอยู่ป่ะ
ใครนอนหลับฝันดีแค่ฝันนะคะยังไม่เป็นจริงแต่ท่านที่อยู่ตรงนี้โชคดีอ่ะค่ะบอสเชิญเลยค่ะ เราจะต้องร่วมกันทุกคนเป็นจริงเป็นจังช่วยกันทำมาหากินนะคะ
แบบ
อ่ะแบบไป <laughs> นางงุกลึกมากนางบอกแบบอ่ะนางเอาต่อ
ชื่อนี้เป็นชื่อของ สิ่งที่ส่องสว่าง ในคืนนี้
ดวงจันทร์
โอ้ยดวงดาวพะนะ
ผู้ใดล่ะ
จันหอม
ถ้าจำไม่ผิดคุณจันหอมนี่จะได้ แหวนวงที่สอง
เหมือนจะมีบุญร่วมกันนะ
ใช่ไหมรอบที่แล้วแม่จันหอมก็ได้ใช่ไหมแหวน
ให้ลุงเป็นคนมอบ
ลุงมอบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะคุณอ้อมช่วยกันทำมาหากินใช้ให้เรียบ
ใช้ให้เรียบ
คิดว่าอย่ารอดนะยิ้มตรงนั้นเข้ามาพี่น่ะ10 วงนะคะใครอยู่ใครได้ใครฝันฝันต่อไปนะคะจบใหม่
ชื่อนี้อีกแล้วเหรอ
ใครคะ
พี่เบื่อชื่อนี้มากเลย
ว้าว
พ่อได้ไปแล้วลูกยังจะได้อีก
คือ
อ้อสตอรี่ค่ะ
มา พี่อ้อบอกว่าพี่อ้อลงทะเบียนคนแรกเลยนะคะ มาพี่นวัดมาจกหนู มาจกหนูเลย
มาจกหนูอ่ะ
จ้ะค่ะ รับรางวัลจากทีพีสกรีนนะคะน้องชายดิฉันค่ะ
คนที่อยู่ใกล้ๆกับเพชรบูรณ์
บ้า
ใกล้ๆใกล้ๆกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ไหนดี
101
ใครอยู่ชัยภูมิ พิษโลกครับ พิลาวันชาแนล
โอ้ ถือว่าดวงสมพงษ์กันนะคะ รางวัลนี้ต้นบุญมาจากTP Channel อ่ะ TP Skin นะคะ ส่งบุญต่อด้วยมาดิพีสค่ะ เหมือนจะอยู่ครบทุกคนเลยเนาะไม่มีใครจากไปไหนเลยนะ ต่อไปค่ะ มา
เอ๊ะรู้ได้ไงว่าอยู่พิษโลก
เขารู้กันเขารู้กัน อ่ะลุง
เรียครับเรียบอสโนเลยครับ
ดี มา บอสจก บอสนกจก บอสใหญ่ไปไหนเนาะแอบตัวอยู่ไหนนะ อย่าคิดว่าจะรอดนะคะ บอสเชิญค่ะ อย่าให้ได้ไปอุ้มนะคะ มาจกพี่เลย มาจกเลยมาจกเร็วๆมาจกดิฉันหน่อยฉันอยากโดนจกนี่มะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้จะหาว่ารางวัลล็อกไหมคะ เป็นช่องที่มีสองคน สองคนนั้น
อันนี้ไม่มีเฟกไม่มีฟิลนะคะ ทุกคนจกเองมานะคะต่อค่ะ
สองคนนั้นไง รางวัลล็อกไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
คู่หูเรียนะคะ
โอเคน้องน่ารักไหนล่ะคู่หูเจ้า ส่งมอบความโชคดีโดยลุงพลนะคะ
เอามาฝากบอสไว้นะคะ
ไม่ใช่ดิฉันนะคะ
เอามาฝากบอสไว้ค่ะ
เฮียมาจก เฮียมาจก
แบ่งกันนะเนี่ย เดี๋ยวมันแบ่งไม่ลงตัวเดี๋ยวเก็บให้
เฮียมาจก
ลงท้ายด้วยกอก
กอก
กอกเป็นร้อยเลยพี่
ฮะ
กอกเป็นร้อยเลย
อะไรเอ่ยที่ชอบกินตอนเช้าอ่ะ
โจ๊ก โจ๊กกกกอกอยู่ไหมนับหนึ่งเอ้าอยู่ <laughs> อยู่เฉยเลยผมไม่มีใครพลาดความโชคดีวันนี้นะคะ โอเค อ่ะลุงถือไว้
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
ลุงถือไว้เดี๋ยวพี่จบลุงเอง
กดแชร์ กด subscribe กดติดตามยายด้วยค่ะ